วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 24 เดือน 3 ปี 2564 ครับ วันนี้ มีฟุตบอลมาฝากกัน 4 คู่ครับ คู่แรกเป็นคู่ระหว่าง ฝรั่งเศสเปิดบ้านรับการมาเยือนของโครเอเชีย ฝรั่งเศสนั้น เคย พบกับ ยูเครนมาแล้ว หลายครั้งแต่เป็นฝ่าย เอาชนะได้มาโดยตลอด วันนี้ ฝรั่งเศสนั้นเปิดบ้านจะ ประเดิม 3 แต้มแรกในศึกฟุตบอลโลกคัดเลือก รอบแบ่งกลุ่มได้อย่างแน่นอนวันนี้ให้ต่อฝรั่งเศสครับ ส่วนคู่ที่2เป็นคู่ระหว่างตุรกีเปิดบ้านรับการมาเยือนของเนเธอร์แลนด์ ตุรกีนั้น พวกเขาโชว์ฟอร์ม ใน ฟุตบอลโลกนั้นได้ไม่ค่อยดีนักวันนี้เปิดบ้าน รับการมาเยือนของเนเธอร์แลนด์นั้น เนเธอร์แลนด์นั้นถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากด้วยดาวสตาร์ อย่างมาก สถิติเคยพบกันมา เป็นฝ่ายแพ้ผลัดชนะกันในบ้านทางเหย้าและเยือนวันนี้ เนเธอร์แลนด์นั้นออกมาเยือนนอกบ้านด้วยประสิทธิภาพของทีมและตัวนักเตะ ที่เหนือชั้นกว่าวันนี้ ผมคิดว่าเนเธอร์แลนด์นั้นสามารถเอาชนะตุรกีได้อย่างแน่นอนครับ วันนี้ให้ต่อ เนเธอร์แลนด์ครับ ส่วนคู่ที่ 3 เป็นคู่ระหว่างสโลวาเนียเปิดบ้านรับการมาเยือนของ โครเอเชีย โครเอเชียนั้น 4 ปีที่แล้ว ชวดแชมป์ด้วยการแพ้ฝรั่งเศส ได้อันดับ 2 รองแชมป์โลก ส่วนปีนั้นพวกเขาอยู่กลุ่มเดียวกับสโลวาเนีย ซึ่ง สถิติเคยพบกันมาแล้วเป็นฝ่ายโครเอเชียที่ทำดีกว่า ด้วยตัวนักเตะและประสิทธิภาพของทีม วันนี้นั้นโครเอเชียนั้นพวกเขา หวังจะมาเอา 3 แต้ม นอกบ้าน อย่างแน่นอน ด้วยสถิติที่เป็นต่อโครเอเชียนั้น ย่อมเหนือกว่าทุกด้าน ด้วย ขุมกำลังและตัวนักเตะ ถือว่าเหนือกว่าสโลวาเนียอย่างแน่นอนครับ วันนี้ให้ต่อ โครเอเชีย ส่วนคู่สุดท้ายเป็นคู่ระหว่าง ไซปรัสเปิดบ้านรับการมาเยือนของ สโลวาเกีย ไซปรัสนั้น พวกเขาโชว์ฟอร์มได้ไม่ค่อยดีนักในฟุตบอลโลก แม้ กระทั่งเข้ารอบแบ่งกลุ่มมาก็แบบรุ่นๆร้อนวันนี้ก็ มาเจอกับสโลวาเกียซึ่ง พวกเขานั้น อยู่ในรอบแบ่งกลุ่มถือว่าสายนี้ถือว่าสโลวาเกียนั้น แข็งแกร่งที่สุดแล้ว วันนี้สโลวาเกีย จะมาเยือนไซปรัส ด้วยสถิตินั้น พบกันมาแล้วถึง 6 ครั้งเป็นสโลวาเกียชนะ ทั้ง 6 เกม วันนี้ประเดิมฟุตบอลโลก 3 แต้มแรกวันนี้ผมคิดว่าสโลวาเกียไม่น่าพลาดวันนี้ให้ต่อสโลวาเกียครับ หลังจากจบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาวิเคราะห์ฟุตบอลในครั้งต่อๆไป ขอบคุณครับ